หลังจากปิดฉากการผจญภัยของ Rick and Morty ซีซั่นที่ หก ไปแบบปลายเปิดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก็ทำเอาแฟนๆเดือดดาลกันใหญ่เลยครับ เพราะตัวริกเองประกาศชัดเลยว่าซีซั่นถัดมาในซีซั่นที่ เจ็ด จะเป็นซีซั่นแห่งการตามล่าฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวของริก สี่หนึ่งสามเจ็ด เอง ซึ่งเขาอุทิศทั้งชีวิตที่เหลือนับแต่วันที่เกิดเหตุเพื่อลากคอมันมาลงโทษให้ได้ แน่นอนว่าเราจะได้ข้อมูลลึกลับเกี่ยวกับ Rick Prime ฆาตกรคนนี้เพิ่มเติมอย่างแน่นอน ทว่าสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือในวันเกิดเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น ที่ Rick Prime ข้ามมิติมาหาริก สี่หนึ่งสามเจ็ด เพื่อขอให้เขาช่วยกันสร้างปืนข้ามมิติเวอร์ชันสมบูรณ์ที่มาก่อนกาล ในวันนั้น Rick Prime กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ และแรงจูงใจที่แท้จริงของหมอนั่นมันคืออะไร ต้องการสถาปนาตัวเองเป็น god ต้องการตามหาสิ่งของบางอย่าง หรือต้องการจะทำอะไรกันแน่ เราไปหาคำตอบกับทฤษฎีต่อไปนี้กันครับ Rick and Morty เป็นซีรีส์ที่ตามติดชีวิตของคู่หูตาหลานที่ผจญภัยไปทั่วจักรวาล โดยจะโฟกัสที่คู่นี้เป็นหลัก แต่ในบางตอนทีมสร้างก็ตั้งใจจะให้มี flashback หรือไม่ก็ตอน canon แยกออกมาเพื่อตอบคำถามกับปมในเรื่องที่แฟนๆคาใจอยู่บ่อยๆ แม้ตัวแดนฮาร์มอนผู้สร้างริกกับมอร์ตี้เองมักจะกล่าวว่าเขาชอบที่จะเน้นไปที่การผจญภัยหลักๆมากกว่า canon นะ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะปมบางปมในเรื่องก็จำเป็นจะต้องสะสางให้ไทม์ไลน์ของเรื่องราวแตกกิ่งก้านออกไปอีกไม่ว่าจะเป็นตอนจบของซีซั่นที่ ห้า ที่ยกให้เป็นตอนของ Evil Morty ล้วนๆไปเลย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ รวมไปถึงตอนเปิดของซีซั่นที่ หก ที่เล่นคนดูสไตล์คาจอ กับการเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่อง กับการบอกว่าแท้ที่จริงแล้ว Rick Prime เป็นใคร แน่นอนว่าตลอดทั้ง หก ซีซั่นที่ผ่านมา เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับวายร้ายประจำเรื่องอย่าง Rick Prime น้อยมาก จนกระทั่งทุกอย่างเริ่มมาเปิดเผยในซีซั่นล่าสุดว่าหมอนี่คือตาที่แท้จริงของมอร์ตี้คนหลัก ทำให้มอร์ตี้อยู่ในสถานะมอร์ตี้ไพรม์ไปด้วย เราเลยรู้กันว่าริกที่หายตัวไปตลอด ยี่สิบ ปี และทิ้งครอบครัวเอาไว้ ก็คือ Rick Prime นั่นเอง ไม่ใช่ริก สี่หนึ่งสามเจ็ด แถมยังพอรู้ skill คร่าวๆของเจ้านี่ด้วย ว่ามันมีพลัง Healing Factor ระดับเทพเจ้า ที่เข้าขั้นอมตะเลยก็ว่าได้ ว่าแต่ Rick Prime มันต้องการอะไรกันแน่ เป็นคำถามที่ทั่วโลกกำลังสงสัยอยู่เหมือนๆกัน ทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆขึ้นมามากมายหรือว่าที่จริงแล้ว Rick Prime ไม่ได้ต้องการจะหยุดที่การครอบครองจักรวาลแบบที่เขาเคยประกาศกับริก สี่หนึ่งสามเจ็ด วัยหนุ่มว่าเขาจะพาเหล่าริกกลายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลจริงๆ แต่เขาหวังจะครอบครองทุกมิติความเป็นจริง ทุกจักรวาล ทั้งพหุจักรวาลและเส้นคู่ขนานทุกเส้นที่จะมีได้ และสถาปนาตัวเองเป็น god พระเจ้าแห่งทุกการมีอยู่ของทุกมิติความเป็นจริง ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับเนี่ย Rick and Morty ซีซั่นที่ หก ลงเอยด้วยการล้อเลียนกึ่งกึ่งประชดซีรีส์ของตัวเองว่าในซีซั่นที่ เจ็ด Rick Prime จะกลับมา และทั้งซีซั่นจะเป็นการตามล่าเจ้าหมอนั่นจนจบเลย แต่ปัญหาก็คือ Rick Prime นั้นดูเหมือนจะมีตัวตนกระจายอยู่ทั่วไปหมดทั้งจักรวาลในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆถึงกับเนื้อเต้น ในที่สุดปมใหญ่ของเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะได้รับการขยายเพิ่มเติมสักที แต่ช้าก่อนนะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปสักนิด เราจะคุ้นชินกับการล้อหลอกคนดูเป็นปกติของซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ปมอะไรที่ทิ้งเอาไว้ตอนจบของซีซั่นมันมักจะถูกแก้ไขภายในตอนเปิดของซีซั่นต่อไปทันที เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะงั้นก็ทำใจไว้ครึ่งหนึ่งเลยละกัน เพราะมันไว้ใจไม่ได้เลย แต่ก็นะ การที่ปูมาขนาดนี้ในตอนจบของซีซั่นที่ หก อย่างน้อยเราก็ต้องได้รู้เป้าหมายของ Rick Prime บ้างแหละ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอำนาจที่เป็นสิ่งที่เหล่าริกกระหายมาตลอด และครั้งนี้หมอนี่อาจยกตัวเองให้เป็นเทพเจ้าที่สามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่างมิติได้เลย ก็เป็นได้นะครับ โดยที่ผ่านมาตามไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องที่เปิดเผยมานะครับ เราจะรู้ว่า Rick Prime กับริก C หนึ่งสามเจ็ด เป็นริกเพียงสองคนเท่านั้นที่สามารถคิดค้นเทคโนโลยีปืนข้ามมิติด้วยตัวเอง ในขณะที่เหล่าริกคนอื่นๆ จะได้แนวคิดในการสร้างจาก Rick Prime ที่เดินทางไปทั่วเพื่อหาแนวร่วม ตรงนี้เรื่องไม่ได้บอกเรานะครับว่าริกคนอื่นคิดปืนขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือ Rick Prime เป็นคนให้สูตร แต่ถ้าจะ Impact จริง ก็คงต้องให้สองคนนี้เป็นคนคิดค้นปืนเองนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในวันนั้น วันที่ Rick Prime โดดข้ามมิติมาหาริก C หนึ่งสามเจ็ด เขาได้อ้างว่าเทคโนโลยีปืนข้ามมิตินี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ริกกระโดดจากฉลาดที่สุดในโลก กลายมาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขากลายเป็น Infinite Rick หรือมีริกได้แบบไม่จำกัดอีกด้วย แนวคิดนี้มันเป็นแนวคิดของพวกที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลชัดๆ ซึ่งก็ตรงกับบุคลิกของริกที่ริกที่สุดจริงๆ มันก็เลย make sense ที่หมอนี่พยายามจะตามหาพวกริกที่มีแนวคิดแบบเดียวกันนั่นเอง นอกจากนี้ Rick Prime ยังเป็นริกเพียงหนึ่งเดียวในปัจจุบันที่ยังหน้าตาเหมือนกับริกวัยหนุ่มเป๊ะๆด้วย คือหน้ามันตอนที่ฆ่าครอบครัวริกในวันนั้นเป็นแบบไหน วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะ ในขณะที่ริกคนอื่นๆดูเหมือนอายุ และสังขารจะโรยราตามชายวัยเจ็ดสิบไปเรื่อยๆ แต่ Rick Prime ยังคงเป็นอมตะมานานหลายทศวรรษ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในตอนเปิดของซีซั่นที่ หก เขารอดชีวิตจากการถูกเจอรี่คนป่าปาดคอมาได้แบบชิวๆ โดยที่บาดแผลได้ปิดสนิททันทีหลังถูกปาด แถมเมื่อพลังนี้ได้รวมเข้ากับตอนจบของซีซั่นที่ หก ที่เขาสามารถดำรงอยู่ในจักรวาลนับร้อยได้ในเวลาเดียวกัน ทำให้แม้ว่าริกจะตามพิกัดของหมอนั่นเจอ แต่ก็ไม่สามารถตามจับได้ครบอยู่ดี เพราะไม่รู้ว่าคนไหนคือตัวจริง ไม่แน่ว่าบางที Rick Prime อาจค้นพบเทคโนโลยีใหม่ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดบางอย่างของปืนข้ามมิติ หรือเขาอาจจะรู้วิธีอัปเกรดสารเหลวสีเขียว ที่เราก็ยังไม่ทราบว่าส่วนผสมมันมาจากอะไร จนให้ปืนข้ามมิติของเขาเทพกว่าใครๆ อารมณ์แบบปืนข้ามมิติสีทองของอีวิลมอร์ตี้นั่นแหละครับ นอกเหนือจากเรื่องราวที่เรากล่าวมาเนี่ยยังมีทฤษฎีอื่นๆเกี่ยวกับเป้าหมายของ Rick Prime มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับ แน่นอนว่าทฤษฎีที่บอกว่า Rick Prime ต้องการจะเป็น God เนี่ยมันค่อนข้างจะ make sense อยู่แล้วแหละ ด้วยองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างเนอะแต่อย่างไรก็ตาม เป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับปูมหลังที่เป็นปริศนา บางทีเรื่องราวในซีซั่นที่ เจ็ด อาจจะพาเราย้อนกลับไปดูเบื้องหลังของริกที่เป็นริกที่สุดคนนี้ก็ได้ เพื่ออธิบายว่าอะไรทำให้เขากลายเป็นคนเย็นชาและโหดเหี้ยมขนาดนี้ แต่ในอีกนัยหนึ่งเรื่องก็อาจจะบอกเราได้อีกว่าความเย็นชานั้นได้มาจากความริกที่ริกที่สุดที่กระหายอำนาจและอยากจะขยายขอบเขตของตัวเองออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไม่มีเหตุผลเลยก็เป็นได้นะครับบางทีหมอนี่มันก็แค่อยากจะเล่นกับความรู้สึกของริกหลายๆคนเพื่อดูปฏิกิริยาโต้ตอบเวลาพวกริกเครียดแค้นเฉยๆก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งทฤษฎีก็ได้ต่อยอดไปจนถึงเรื่องราวการร่วมมือกันระหว่างสองมหาวายร้ายตัวบิ๊กของเรื่องอย่าง Rick Prime กับอีวิลมอร์ตี้ที่อาจจะบังเอิญโคจรมาพบกันตอนนี้เรายังไม่รู้ขอบเขตที่ Rick Prime สามารถไปได้นะครับแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเขายังหลุดไปผู้จักรวาลไม่ได้หลังจากการรีเซ็ตมิติในตอนเปิดของซีซั่นที่ หก เพราะในอีกมุมหนึ่งอีวิลมอร์ตี้ได้นำหน้าก้าวเข้าสู่ภพจักรวาลโดยปืนข้ามมิติสีทองไปเรียบร้อยแล้วไม่แน่ว่าบางทีการกลับมาของอีวิลมอร์ตี้เนี่ยอาจทำให้ Rick Prime จุดประกายอะไรบางอย่างและพยายามร่วมมือกับอีวิลมอร์ตี้เพื่อล้วงความลับเกี่ยวกับปืนสุดเทพอันนั้นให้ตัวเองหลุดไปจากวงโคจรนี้ได้และขยายอำนาจของตัวเองออกไปยังนานาจักรวาลที่ยังไม่มีใครเคยรู้จักก็เป็นไปได้นะครับเพราะได้ดูจากชื่อตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ เจ็ด ที่ปล่อยออกมาแล้ว Fear No More กับคำโปรยที่ว่าสิ่งเดียวที่เราควรจะกลัวก็คือตัวเราเองนี่แหละก็อาจจะหมายความได้สามทางเลยริกผู้ชั่วร้าย มอร์ตี้ผู้ชั่วร้ายหรืออย่างแย่ที่สุดก็อาจจะเป็นทั้งริกกับมอร์ตี้ผู้ชั่วร้ายทั้งคู่เลยก็ได้นะครับเพราะงั้นการร่วมมือของสองตัวละครนี้ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยใช่ไหมล่ะครับทว่าในมุมมองของนักทฤษฎีก็มีหลายคนพูดตรงกันว่าบางทีสิ่งที่ Rick Prime กำลังทำอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เพื่อจะมีชีวิตรอดแต่เพื่อการตายอย่างสมเกียรติหรือเปล่าด้วยการสร้างตัวตนที่ชั่วร้ายของตัวเองขึ้นมาอีกตัวตนหนึ่งให้กลับมาฆ่าเขาอย่างที่ควรจะเป็นถ้าคิดแบบนั้นการที่หมอนี่มาตั้งใจจะฆ่าครอบครัวของริก ซี หนึ่งสามเจ็ด หลังริกไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยรวมถึงริกหลายคนที่มันฆ่าไปก็ดูจะ make sense ขึ้นมาเลยอะไรมันจะดีไปกว่าการสร้างปีศาจขึ้นมาตามล่าตัวเองเพื่อให้มันกลับมาฆ่าเราอย่างสมเกียรติล่ะเพราะเราจะได้ไม่ต้องตายด้วยเงื้อมือของใครก็ตามบนทุกมิติความเป็นจริงหรือแม้แต่เงื้อมือของอีวิลมอร์ตี้ที่อยู่ในภพจักรวาลถ้าเลือกได้ยอมให้เหล่าริกฆ่าตัวเองดีกว่าให้พวกมอร์ตี้จัดการละวะแล้วว่าแต่ Rick Prime จะปรากฏตัวในริกแอนด์มอร์ตี้ซีซั่นที่ เจ็ดไหม ทำไมเราถึงต้องตั้งคำถามแบบนั้นแม้ว่าตอนจบของริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่ หก จะพูดอย่างชัดเจนและโคตรเร้าใจว่าซีซั่นที่ เจ็ด เนี่ยจะเป็นซีซั่นที่ตามล่าโคตรมหาวายร้ายอย่าง Rick Prime ทั้งซีซั่นแบบเน้นๆเบิ่มเบิ่มแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าซีรีส์บาบอเรื่องนี้มันได้บ่อนทำลายความคาดหวังของผู้ชมมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับทุกทีที่เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เฮ้ยก็เรื่องมันบอกไว้แบบนี้ไงมันก็จะหักไปเป็นอีกแบบเสมอเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเรื่องจะต้องเดินมาเส้นนี้แน่แต่มันก็จะหักไปอีกตลอดเวลาจนกลายเป็น signature ของเรื่องริกกับมอร์ตี้ไปแล้วแหละว่าอะไรก็ตามที่เรากำลังคิดอะไรก็ตามที่เรื่องกำลังจะบอกให้เรารู้หรืออะไรก็ตามที่เรื่องอยากจะให้เรามอง โปรดอย่าได้ปักใจเชื่อ เพราะมันจะหักไปเป็นอีกทางหนึ่งเสมอๆเลย และกับเรื่องที่เขาเกริ่นเกินมาก็เช่นกัน ตอนแรกๆอาจจะเป็นเนื้อหาแบบเข้มข้นเลย และโชว์ให้เห็นเป้าหมายที่แท้จริงของ Rick Prime แบบที่ตอนเปิดของซีซั่นที่ หก ได้ทำเอาไว้ โอ้โห เรียกว่ามาแบบเข้มปี เน้นๆทุกดอก ทุกนาทีคือจัดเต็มหมด แต่หลังจากนั้นตลอดซีซั่นก็แทบจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันขนาดนั้น กลายเป็น stand alone ผจญภัยระหว่างตาหลานแบบจบในตอนซะอย่างนั้น ทำให้เราคิดกันไปได้ว่าบางที Rick Prime แม่มอาจจะออกมาแค่ตอนเดียว แล้วที่เหลืออาจจะไม่มีการกล่าวถึงอีกเลย หรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ ทีมสร้างเขาชอบหลอกพวกเราแบบนี้นี่แหละ เพราะงั้นจนกว่าซีซั่นที่ เจ็ด จะมาถึง เราก็ได้แต่รอดูเสียงใหม่ของริกกับมอร์ตี้รวมถึงสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราเกี่ยวกับ Rick Prime แบบพูดอะไรไม่ได้เลยนี่แหละ และจนสุดท้ายแล้ว Rick Prime กับอีวิมอร์ตี้จะร่วมมือกันหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันไปตามระเบียบนั่นแหละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ